มันมีสุภาษิตไทยอันนึงนะครับเขาบอกว่าอะไรนะจะทำอะไรก็ให้มองซ้ายมองขวาก่อนใช่ไหมสุภาษิตพูดอย่างนี้ป่าวะ <laughs> นะครับแต่เอาเป็นว่าเวลาที่เราจะขายเนี่ยให้เราดูแบบนี้ก่อนครับว่าบ้านที่เราจะขายเนี่ยมีคู่แข่งมือหนึ่งเกิดขึ้นไหมเพราะบางครั้งเนี่ยครับเราเนี่ยไปตั้งราคาขายเนี่ยใกล้เคียงคู่แข่งมือหนึ่งมากเกิดอะไรขึ้นคุณต้องเข้าใจผู้ซื้อก่อนว่าผู้ซื้อเนี่ยครับต้องการอะไรที่ดีที่สุดและถูกที่สุดซึ่งสวนทางอยู่แล้วกับผู้ขายผู้ขายอยากได้อะไรแพงที่สุดนะครับแล้วก็กำไรมากที่สุดสิ่งนี้แหละมันก็เลยทำให้สวนทางกันนิดนึงเวลาที่ผู้ซื้อกับผู้ขายมองคนละเรื่องพอมองคนละเรื่องดีลมันเลยไม่จบดังนั้นเนี่ยผู้ขายหลายๆคนเนี่ยครับให้มองซ้ายมองขวาก่อนยกตัวอย่างเช่น 1. คู่แข่งที่มีอยู่ในท้องตลาดที่เป็นมือสองเหมือนกันตรงนี้สำคัญมากเพราะบางครั้งเนี่ยครับเราอาจจะเข้าใจว่าวันนี้เราประกาศขายมือ2เราก็เลยดูคู่แข่งที่เป็นมือ2ที่มีขนาดใกล้เคียงกันที่อยู่ในหมู่บ้านเหมือนกันที่อยู่ในรัศมี 1-3 กิโลเมตรละแวกนั้นเหมือนกันโอเคอันนี้ถูกครับอันถัดมาที่จะต้องมองนั่นก็คือโครงการมือหนึ่งโครงการมือหนึ่งเนี่ยครับโดยปกติเนี่ยก็ไม่อยากจะกระซิบบอกว่าคุณเคยสังเกตไหมโครงการมือหนึ่งหลายๆโครงการเนี่ยสร้างเสร็จได้แต่อยู่ไม่เต็มเคยสังเกตนะสร้างเสร็จได้แต่อยู่ไม่เต็มเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับมันมีนักลงทุนหลายๆคนที่ลงทุนเข้าไปซื้อนะครับเพื่อที่จะปล่อยต่อหรือเป็นในพวก invest นะครับมันก็เลยทำให้ของเนี่ยมีล้นตลาดพอของมีล้นตลาดเกิดอะไรขึ้นผู้ซื้อเนี่ยครับเลยสามารถช้อปปิ้งได้ถามว่ามันดีไหมมันดีในมุมผู้ซื้อนะถ้าวันนี้คุณเป็นผู้ซื้อแล้วคุณดูคลิปนี้อยู่เนี่ยข้อดีของคุณในยุคนี้ก็คือคุณมีของให้เลือกเยอะไม่ต้องรีบตัดสินใจระเบิดเครดิตของตัวเองในทรัพย์สินที่คุณรู้สึกว่าโอเคที่สุดแต่พอในมุมผู้ขายล่ะมุมผู้ขายก็คือยากเลยทีนี้การที่จะตั้งราคาขายการที่จะประกาศขายให้ได้ไวเนี่ยมันไม่ใช่เทียบกันแค่มือ2อย่างเดียวมันเทียบเรื่องของมือหนึ่งด้วยพอมือหนึ่งเกิดอะไรขึ้นครับมือหนึ่งสภาพใหม่เก็บ defect ได้ด้วยใช่ไหมเวลาที่เราแบบเข้าไปอยู่เนี่ยเราสามารถเก็บรอยรายละเอียดต่างๆแต่ถ้าเป็นมือ2ล่ะอุ้ย renovate เองครับบอกเลยแล้วบานปลายด้วยเวลาที่เราใช้ช่างเนี่ยนะครับผมก็ยังเจอเลยดังนั้นเนี่ยเก็บ defect ได้นะครับสภาพเป็นมือหนึ่งเผลอๆฟรีค่าส่วนกลางด้วยฟรีค่าส่วนกลางบางครั้งแถมแอร์ให้ด้วยนะครับซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าไปผ่อนตรงได้ด้วยบางครั้งโอย option เยอะแยะมากมายเพราะโครงการเขาก็ต้องแข่งกับโครงการเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ทุกอันนะเพราะบางครั้งก็มีโครงการมือหนึ่งแต่สภาพมือสองแต่ผมเชื่อว่าผู้ซื้อหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้เอามาเทียบหรอกนะครับให้ดูแบบนี้ครับเวลาที่เราจะขายเนี่ยนายหน้าเนี่ยเขาทำข้อมูลเยอะถามว่าทำไมนายหน้าทำข้อมูลเยอะเพราะมันเป็นงานเขาครับผมจะบอกให้ว่างานของนายหน้าเนี่ยเขาทำอะไรงานของนายหน้าเนี่ยเวลาที่เขาทำงานคือนัดเจอลูกค้า1คนทำข้อมูลเอกสารหรือข้อมูลเปรียบเทียบราคา ไปเจอลูกค้า1คนที่เขานัดไว้ สมมุติว่าได้ Exclusive กลับมา เขาก็เอางานนั้นกลับมาทำการตลาด ลงทุนลงเงินกับมันเสร็จแล้วเขาก็ report ค่าการตลาดและรายงานผล เสมือนเป็นเลขาให้กับผู้ขาย report ไปแล้วก็ให้ผู้ขายเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับไปประกอบการตัดสินใจในการลดราคาปรับยืดหยุ่นอะไรก็แล้วแต่ แต่ทีนี้คุณอย่าลืมว่านายหน้าไม่ได้ทำงานกับแค่คนคนเดียวครับนายหน้าก็จะทำงานแบบนี้ไปรายที่1รายที่2รายที่3รายที่4เกิดอะไรขึ้นนายหน้าคนไหนที่ทำงานเป็นพื้นที่หรือเป็นโซนไม่มั่วซั่วไปทำต่างจังหวัดบ้างทำโซนนู้นโซนนี้บ้างมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Data หรือชุดข้อมูลที่ถูกจำเพาะไว้เป็นพื้นที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนายหน้าจึงมีข้อมูลผ่านตาเยอะมากดังนั้นเนี่ยครับเขาถึงได้บอกว่าเวลาที่คุณจะเริ่มธุรกิจในสายอสังหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าคุณเคยทำนายหน้ามาก่อนคุณจะเก่งเรื่องของการตีราคาและเก่งการหาของถูกมาขายและเก่งในการทำกำไรจาก skill นายหน้าเลยนะซึ่งเจ้าของเนี่ยโอ้ต้องบอกว่าเจ้าของเนี่ยส่วนใหญ่จะเก่งกับทรัพย์ตัวเองเพราะเจ้าของเนี่ยกับนายหน้าข้อเสียเปรียบของคนขายที่ไม่ยอมมองซ้ายมองขวาคือคุณไม่เคยไปดูบ้านหลังอื่นที่ประกาศขายจริงไหมเพราะคุณไม่เคยดูนะครับวันนี้บ้านคุณประกาศขายคำถามที่ผมอยากจะถามถ้าวันนี้คุณเป็นคนขายบ้านแล้วดูคลิปนั่นก็คือคุณเคยดูบ้านหลังข้างๆคุณไหมว่ามีการประกาศขายเคยนัดเข้าไปชมไหมแล้วก็เคยเข้าไปดูในพื้นที่ที่อยู่บริเวณโดยรอบที่มีการประกาศขายไหมถ้าคุณบอกว่าเคยนะครับคุณเคยดูถึง5เจ้าไหมเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะในระดับ1ถึง5เนี่ยสมมุติว่าเราขายที่ถูกที่สุดเป็นอันดับ1แล้วก็มี2 3 4 5เรียงลงมาแน่นอนว่าการที่ทรัพย์หมายเลข5จะขายได้หมายเลข1ที่ถูกที่สุดเนี่ยมันจะต้องมีคนเข้าไปดูก่อนและก็มีโอกาสชิงตลาดและขายได้ก่อนนั่นคือสิ่งที่คุณเนี่ยครับควรมองซ้ายมองขวาก่อนที่จะขายไม่ว่าจะเป็นมือ1ไม่ว่าจะเป็นมือ2ทางที่ดีเลยนะเลือกเอาละกันว่าสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปเนี้ยเมื่อขายเนี่ยมันยุ่งยากไหมถ้ามันยุ่งยากมากนะก็จ้างนายหน้าครับ <laughs> ง่ายนิดเดียวแต่ถ้ามันไม่ยุ่งยากทำเองบอกเลยทำเองนะครับ